ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี้คือเสียงจากทิดบ้วนบางปลาม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ สัปดาห์นี้ ผมเรียกว่าเป็นสัปดาห์ safety หรือสัปดาห์แห่งความปลอดภัย เพราะผมคุยกับท่านเรื่องทำเกษตรต้องปลอดภัยไว้ก่อน นะครับเราคุยกันมาถึงว่า เราแต่งตัวยังไงในการจะไปฉีดสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช ฉีดยังไงแบบไหน นะฮะคราวนี้ อีกสิ่งหนึ่งที่จะพูดให้ท่านฟัง คือชนิดของสารเคมีที่ท่านจะไปฉีดนะ ท่านจะต้องรู้ ว่าสิ่งที่เรากำลังจะไปใช้เนี่ย มันมีอันตราย มากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อน นะสารเคมีสมัยก่อนนะครับ เขาก็ใช้เครื่องหมายกะโหลกไขว้ เพราะฉะนั้นทุกขวด ก็เป็นกะโหลกไขว้หมด นะแต่เดี๋ยวนี้ วันหนึ่งผมก็ไปบรรยาย เรื่องฝันกลางแดด เพราะว่าปกติกลางวันเขาไม่ฝันกัน ก็แปลว่าฝันที่อาจจะไม่เป็นจริงแต่วันนี้เป็นจริงแล้วครับ ผมก็ไปนำเสนอบอกว่ามันไม่ได้นะ มันจะต้องมีกะโหลกเดียวสองกะโหลกหรือสามกะโหลก เพื่อแสดงถึงความเป็นพิษ หรือ อาจจะต้องเป็นว่ากะโหลกหน้าบึ้งกะโหลกหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นวิธีคิดนำเสนอเฉยๆ ทางสมาคมสมัยก่อนชื่อผู้ประกอบธุรกิจสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชมันยาว ตอนหลังก็ใช้คำว่าสมาคมอารักขาพืช ตอนหลังเนี่ยครับ ในวงการเขาก็จะใช้สีครับ เพราะฉะนั้นท่านไปดูเวลาท่านหยิบขวดสารเคมีมา ท่านดูที่ฐานขวด มันจะมีสี สีที่ส, สมัยก่อนก็มีกันสี่สีเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้กันแค่ สามสี สมัยก่อนมีอะไรมีสีเขียว สีน้ำเงิน สีเหลือง สีแดง แต่เดี๋ยวนี้ เขาก็จะใช้ สีแดง สีเหลืองและสีน้ำเงิน ถ้าเป็นสารเคมีที่มาจาก ธรรมชาติ นะที่ใช้ได้ทั้งในเกษตรอินทรีย์เกษตรเคมีหรือแม้กระทั่งสารเคมีที่มีพิษภัย ไม่มากนักเนี่ย คำว่าพิษภัยไม่ใช่พิษภัยต่อศัตรูพืชนะ ศัตรูพืชนะกำจัดได้แต่เป็นพิษภัยกับคนเนี่ย ไม่มาก เขาจะใช้ฐานขวด เป็นสีน้ำเงิน แต่ยังไงก็ยังต้องระมัดระวังเพราะแม้กระทั่งฝุ่นละออง เกลือน้ำตาลเนี่ยเรายังต้องระวังเลย เป็นของกินได้แต่ว่ากินเข้าไปมันก็เป็นอันตรายใช่ไหม งั้น สารเคมีต้องไม่เข้าปากเลย นะครับนี่ก็จะเป็นเขาก็จะแสดงไว้ด้วยสีน้ำเงิน พอมีพิษ รุนแรงขึ้นมาอีก เขาจะใช้สีเหลือง นะที่ฐานขวดนะครับสีเหลืองแปลว่าท่านต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น อันตรายขึ้นมาอีก เขาจะใช้สีแดง แต่ว่าตัวอักษรที่กำกับเนี่ยจะแตกต่างกันแล้ว อันตรายอันตรายมากอะไรก็ว่าไป เพราะฉะนั้น ถ้าจะต้องใช้สารเคมีที่เป็นสีแดง อันนี้ต้องระมัดระวังมาก นะถ้าเป็นสีเหลือง ต้องระมัดระวัง มากเนี่ยเห็นไหมคำว่ามากมันจะเสียงต่างกัน แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงิน ก็ระมัดระวัง อันนี้คือดูความเป็นพิษเป็นภัย คราวนี้เวลาเราจะใช้สารเคมีเนี่ยเราซื้อหามาด้วยเงินทอง ความไม่ปลอดภัยของเราก็คืออะไรใช้แล้วเจ๊ง ใช้แล้วไม่มีกำไรใช้แล้วเป็นอันตราย เกิดจากอะไรฮะ ใช้ไม่เป็น ใช้ไม่ถูก ด้วยการไม่อ่าน การที่ท่านไม่อ่านฉลากหรือขวดสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืช นั่นน่ะจะนำมาซึ่งความเสียหายที่เกิดจากเอาสารเคมีสองอย่าง นะฉีดทีละครั้งมันจะเสียเงินเยอะค่าแรงก็มาผสมกัน ไปเอาสารเคมีที่มีฤทธิ์เป็นกรดกับด่าง มาผสมกันมันก็เลยเสียคุณสมบัติทั้งสองชนิดเลย พูดกันแบบบ้านๆก็คือว่า มันเข้ากันไม่ได้มันผสมกันไม่ได้ นะเหมือนกับปัจจุบันที่ไม่ใช่ เป็นยาฉีดป้องกันกำจัดแมลงหรอกปุ๋ย ที่เราใช้ในการปลูกพืช ไม่ใช้ดินไฮโดรโปนิกเนี่ยปลูกพืชในน้ำเนี่ย ปุ๋ย A กับปุ๋ย B ใช่ไหม เขายังต้องแยก อันไหนปุ๋ย A อันไหนปุ๋ย B เพราะอะไรเพราะมันผสมกันเลยไม่ได้เพราะว่ามันจะตกตะกอน สารเคมีมันเข้ากันไม่ได้เนี่ยงั้นท่านต้องอ่านนะ อ่านไม่เห็น ไม่เห็นก็เอาไอ้แว่นส่องพระ แทนที่จะดูลายมือสาวๆเราก็มาส่องอ่านดูโดยเฉพาะคำแนะนำที่บอกข้อควรระวัง นะพอสารชนิดไหนใช้อะไรเนี่ยก่อนไปซื้อท่านก็ต้องรู้รู้อะไร รู้สาเหตุ ว่า สาเหตุที่มันเกิดเนี่ยมันเกิดจากอะไร เกิดจากเชื้อราก็ใช้สารป้องกันกำจัดเชื้อราเกิดจากแบคทีเรียก็ใช้สารป้องกันกำจัดแบคทีเรีย เกิดจากไส้เดือนฝอยก็ใช้สารป้องกันกำจัดไส้เดือนฝอยแต่ถ้าเกิดจากไวรัส เราก็ต้องไปมุ่งกำจัดแมลงพาหะ หรือเราเกิดจากแมลงแมลงชนิดไหนแมลงปากกัดแมลงปากดูด นะถ้าจะฉีดป้องกันเดี๋ยวนี้บางคนก็บอกเอาคิวเทอร์ มีทั้ง ป้องกันกำจัดเพลี้ยด้วยหนอนด้วยก็ใช้ได้กว้างๆ ใช่ไหมฮะป้องกันไว้ก่อนเนี่ย ต้องใช้สารเคมีให้ถูกกับชนิดนั่นหมายความว่า ท่านจะปลอดภัยไม่เสียเงินไปฟรีๆ ท่านก็จะต้องมีความสามารถในการวินิจฉัย ปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ถ้าไม่รู้ นะเพราะต้องอาศัยทั้งความรู้และประสบการณ์ ท่านถ่ายภาพมา สัก สามสี่ ภาพ ส่งมาให้ทิดบ้วนบางวมาที่ แอท บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ผมจะช่วยวินิจฉัยให้ท่านจะได้ใช้สารเคมีเหล่านั้นอย่าง ถูกต้องและก็ตรงกับสาเหตุที่ใช้ เพราะอะไรครับ ผมเคยไปเจอพี่น้องเกษตรกร นะฮะปลูกมันสำปะหลัง นะครับ เขากำลังจะผสมยา ผมก็บอกขอดูหน่อยยาอะไร เขาก็บอกอันนี้ ตอนนั้นยังพาราควอตยังใช้ได้อยู่ เขาบอกอันนี้พาราควอต อันนี้ไกลโฟเซต ผมบอกแล้วพี่ทำยังไง ผมก็เอาสองอย่างผสมกันสิ จะได้ฉีดทีเดียว แล้วพี่ฉีดตอนไหน ฉีดลงดินเลย นะ หญ้าจะได้ไม่ขึ้น อย่างนี้เจ๊งเลยครับพี่น้อง เจ๊งด้วยเหตุอะไร ประการที่หนึ่ง สมัยก่อนพาราควอตซึ่งเดี๋ยวนี้คือกลูโฟซิเนต เป็นยาเผา ฉีดแล้วทำให้ใบแห้ง นะในเวลาชั่วโมง ในขณะที่ไกลโฟเซต เป็นยาดูดซึม ฉีดแล้ว มันต้องการใบสีเขียวที่จะซึมยาเข้าไป แล้วไปทำลายระบบรากเหง้าหัวไหลใต้ดิน เอ้า คุณไปผสมกันอย่างนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่า ยาไกลโฟเซตก็แทบไม่มีประโยชน์ นี่อย่างประการแรก เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูแล้ววัชพืชเป็นวัชพืชฤดูเดียวไม่มีรากเหง้าหัวไหลใต้ดิน คุณก็เอายาเผา ปัจจุบันก็คือกลูโฟซิเนต นะฮะ และถ้าเผื่อว่าคุณ ดูแล้ววัชพืชมีรากเหง้าหัวไหลใต้ดิน ต้องใช้ดูดซึม ก็อย่างไกลโฟเซต ยาเผามันเห็นผลเร็ว แต่ไกลโฟเซตมันเห็นผลช้า มันต้องใช้เวลาเจ็ดวัน ต้องรอให้รากเสียซะก่อน ใบจึงจะเหลือง ซึ่งหลายคนก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ฉีดแล้วมันไม่ตาย เนี่ยไปเข้าใจอย่างนั้น ที่จริงตาย นะ นี่คือการที่ไม่เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ ประการต่อมา จากชาวบ้านคนที่ผมไปเจอ เอายาไปฉีดลงดิน เอา ไอ้นี่มันเป็นยาฆ่า ยาฆ่าก็ต้องรอให้หญ้าขึ้นก่อน มีใบสีเขียวซะก่อน จึงจะฉีดฆ่ามัน แต่ถ้าคุณจะไปฉีดลงพื้นลงดิน คุณต้องใช้ยาคุม ยาคุมคืออะไร ยาคุมก็คือ ยาที่ฉีดแล้วไปเคลือบผิวดินไว้ หญ้าโผล่ขึ้นมาไม่ได้ มาเจอยามันก็ตาย ยาคุม ไม่ใช่ว่าดินแห้งแกลก เอายาไปฉีดมันก็ไม่ได้ น้ำเปียกแฉะเละฉีดก็ไม่ได้ ความชื้นของดินก็ควรจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือกำดินมาแล้วดินหมาดๆ คลายมือดินเป็นก้อน แต่น้ำไม่ไหลออกง่ามมือ นั่นแหละครับ ก็ฉีดเวลาฉีดก็เดินถอยหลัง เท้าจะได้ไม่ติดยาติดมากับรองเท้า งั้นอย่างนี้ก็เรียกว่าใช้ยาถูกต้อง มันเหมือนคนนะครับ เรากินยา ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำที่หมอเขียน กินก่อนอาหาร ก็แปลว่ากินก่อนครึ่งชั่วโมง กินหลังอาหาร นะ หลังอาหารครึ่งชั่วโมง แต่ ยาบางชนิดเขาบอกให้กินพร้อมอาหารนี่แปลว่ามันกัดกระเพาะมาก เห็นไหมหรือกินทันทีหลังกินอาหารเสร็จ นี่อันนี้ก็เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นต้องปฏิบัติถ้าเราเป็น คนป่วยหมอสั่งยามาก็ต้องเป็นอย่างนั้น งั้นเราเป็นนักเกษตรเราจะใช้ยา ให้กับพืชพืชชนิดไหนพืชชนิดนี้แพ้ยาไหมอัตราที่เราใช้โอ้โหเราผสมเข้าไปมากมายก่ายกองมันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น ผมจะได้คุยให้ท่านได้ฟังต่อไปนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร